แม่รู้ว่าหนูชอบกินก็เลยทำเยอะเหรอ เมื่อเช้าแม่บวชฟักทองไปวัดจ้ะ คือแบบทำหม้อใหญ่เลย ที่น้ำเยอะเพราะว่าแม่รู้ว่าชอบกินแต่น้ำก็เลยน้ำเยอะ โอ้ บวชฟักทองฝีมือแม่ นี่ ปกติเมื่อก่อนเขาจะหั่นอันเล็กๆ อันนี้น่าจะขี้เกียจ หวานมันกลมกล่อม ไข่ แม่เขาทำไม่ห่วงกะทิไง มันก็เลยแบบอร่อยกว่าปกติ ใช้ฟันหน้าเยอะไม่ได้ เจ็บ นี่เดินดึงมา